3 2
เปิด งามแบบถึงเหลือ
เซลฟี่อุ้ยเดี๋ยวไปเมษาฮาวายกันเนาะอุ้ยหนุกหนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยสวยอุ้ยเราสวยเนาะ
โอ๊ยเกะกะมานั่งอะไรขวางทางคนจะนั่ง
เอ๊ะทำไมเราสวยอย่างเงี้ย ถ่ายจริง
สวยไหม
ๆสวยมากเลยนี่เราสวยัไหม
สว สดีค่ะพี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
รอนานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ไปไหนมาจ้า
เพิ่งเรียนเสร็จเลยรีบแวะมาเลยค่ะ
ดีเลยอย่างนี้เราไปเที่ยวกันต่อไหม
ดีไปเมษาฮาวายกัน
ใช
เล่นน้ำกันเนาะ
่
ได้ค่ะ
ดีเลยค่ะ
ดี ไปเซลฟี่กันต่อ
ไป ใช่
เซลฟี่กันเยอะๆเลย
อุ้ยดอกนี่สวย
ลงไอจีเยอะๆเลย
อันไหนสวย อันไหนสวยดี
คิดได้
ตัวเองว่าอันนี้สวยไหม
อุ้ย colorful เอาทุกสีสวยมาก
ว่าใคร นางหน้าปลวก
หืมหืม ใครหน้าปวกอ๋อนู่นไง
ใครอ่ะ
พวกแกถอยห่างจากอาร์ตแฟนฉันเลยนะ เชิญเอาไปเลยค่ะ ไม่ได้สนใจ
ใช่
อยากได้ ดี
ดี
หัดเจียมตัวซะบ้าง แต่รวยนะ แต่ไร้สมองไปเลยสัก
อุ้ย
มีปัญหาอะไรปะล่ะ
อุ้ย รวยพอรับได้นะ
ภาระ
ไร้สมองนี่ไม่ยอม
แรงในยางแหม
ครับ